ไก่จ้าเพื่อนๆ เนื้อไก่สะโพก โอ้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  สิเอามาอั่น หมัก หมักแล้วก็อั่นนึ่ง มื้อนี้ทำเมนูนึ่งไก่ แล้วก็ตำพริกตำตะไคร้ตำข่าใส่หลังจากนั้น สิมาปรุงเครื่อง ใส่ผงนัวลงไป อืม ผงนัว รสดี หมักลงไป เค็มซะละ เหยาะน้ำปลาแดกลงจักหน่อย จ้า ซอสฝาเขียว อืม ใส่ลงไป หลายๆแทนเกลือหน่อยจักหน่อย เกลือบ่มี เหยาะน้ำตาลลงจักหน่อย เรียบร้อย ปรุงแล้วเรียบร้อยเราก็สิคลุกบัดนี้ โอ้โอ้โอ้ ขยำ เอามือขยำมันจั่งสิเข้ากัน เอานี่ออกก่อน จ้ะ ขยำให้มันทั่วๆจ้ะ เครื่องมันเข้ากัน เทียมกับพริกแล้วก็ตะไคร้ ตำแต่เราก็ตำบ่แหลกดอกจ้ะ ตำพอแต่มันอันนี้ก็พอ ตำโดนหลายมันเมื่อยแม่นหยังดอก ไก่เนี่ยเราก็บังบังบังให้มันเป็นอัน อันนี้นะเนาะมันจะสิได้สุกไวๆ นี่จ้ะ ขยำให้มันเข้ากันกับเนื้อไก่ เราขยำแล้วเรียบร้อยแล้วจ้าก็สิมาเตรียมนึ่งบัดนี้ หม้อเราก็ค้างแล้วเรียบร้อย หม้อร้อนแล้ว ใส่เครื่องลงไป เอา ใบมะกรูดลง เอาผักรอง ใส่ใบตะไคร้ลงไปจ้ะ มีหยังก็ใส่ลงไป ใบมะกรูด ผักอีตู่ ข่า รากผักชี ถ้าอันใดใส่อันนั้น ใส่ลงไปจ้ะ แล้วก็สิตักไก่ลงใส่ อึบ แบะแบะออก แผ่ออก เดี๋ยวมันสิบ่สุก กล้องสั่นแหน่เด้อจ้าเด้อ เฮ็ดมือเดียว <laughs> จับมือหนึ่งแล้วก็ ตักมือหนึ่ง เขาบอกว่าอิหยังเกาะ ครีเอเตอร์ สู้ชีวิต อืม คนเฮ็ดคลิปเราต้องสู้แบบนี้แหละ มือหนึ่งเฮ็ดมือหนึ่งจับกล้องนี่ ตักบักพริกราดไปเลยนะ เทราดโลด เรียบร้อยแล้วจ้า ก็สิเอาผักโปะบัดนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า รอให้มันสุกบาดนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นึ่งไก่เฮา
ผมมันครับอะไรมีทั้งผมทั้งแป้งอะไรเต็ม
นึ่งไก่แซ่บๆ
ต้นกระดกให้ เอาให้
หือ